ก็ปวดตรงชายโครงข้างขวาครับ
เป็นไปนานเท่าไหร่
เป็นมานานประมาณหนึ่งถึงสองปีอะครับ
หนึ่งถึงสองปี ไปรักษาอะไรจากที่ไหนมาบ้าง
เอ่อผมเคยไปเอ็กซเรย์เกี่ยวกับทรวงอกก็คือเช็คสแกนนะครับ
ไปโรงพยาบาลอะไรบ้าง
เป็นโรงพยาบาลที่อยุธยา
มาดีขึ้นไหมไม่ดีขึ้นเหรอ
ก็ไปเอ็กซเรย์แล้วก็ทรวงอกก็ปกติไม่เจออะไรตรวจ ค่าเลือดตับไตก็ปกติไม่เป็นมะเร็งไม่เป็นเนื้องอกครับไม่มีจุดฝ้าขาวที่ปอดแล้วก็หมอก็เลยบอกว่า เป็นกล้ามเนื้อเขาก็ให้เอี่ยวนะครับเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ
เออ
ผมก็เลยเขาให้ยาแก้ยอกมาทั้งสองที่เลย ก็กินแล้วดีขึ้นพอหมดฤทธิ์ยาก็ยังเจ็บเหมือนเดิม
ดีไหม สองปี
ครับ
ปีสองปีเนาะ
ครับพอพอดีผมต้องทำงานประจำด้วยครับมันก็เลยไม่มีเวลาไปรักษา
เอาแล้วตอนนี้ฝังไปอาการเป็นไงบ้างลองลองขยับให้ดูหน่อยสิ
ก็
ฝังมือน้องฝังมือสองข้างนะ ฝังมือสองเข็มนะมันต่างกันไหมเอาลองดูสิ
ก็เหมือนกับ มันปวดลดลงไปหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันยังในลึกๆมันก็ยังเจ็บอยู่
เอาลองทำดูถ้าปวด
แต่ถ้าผมหันอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแนวของเก่าปวดมากเจ็บมากหันไม่ได้อย่างอันนี้ก็ หันได้เยอะอยู่
ก้มปวดไหม
ปกติเวลาเกร็งนี่จะปวดมาก
อืม จุดไหนที่ปวดบ้าง
ตรงไหน
ที่ตรงแนวแนวไหน
ตรงนี้ครับ
อ๋อ
แนว
ชายโครง
ชายโครง
ตรงไหนไหนไหน
ตรงนี้ครับใต้ชายโครง
อ่าแล้วตอนนี้เบาไหมดีขึ้นไหม
อันนี้ก็รู้สึกว่าเบาขึ้น
เอี้ยวเอี้ยวปวดไหม
ปวดนิดนึงปวดประมาณนึง
อืม ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณสัก หกสิบได้แต่มันยังมีลึกๆข้างในยังเจ็บ
อืม ยังลึกๆนะอ่ะอ้าวไอ้โยกโยกลึกอ่ะโยกโยกสุดเลย อืมเป็นไงอาการปวดมาปีกว่าสองปีเป็นไงแล้วชายโครงเป็นไง
ก็จากตอนแรกที่ฝังสองเข็มตรงนี้
เดี๋ยว อืม
มันลดลงไปหกสิบตอนนี้ผมว่า
อืม
มันเหลืออยู่ประมาณสักสิบ สิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้
เหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรอเป็นมาปีหรือสองปีนะ
ใช่ สองปีครับ
สองปีอ่ะต้องรีบออกก่อนเดี๋ยวหาย